สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Police Simulator ครับใน อี พี ที่สามแล้ว ก็ อี พี ที่แล้ว เล่นไปในช่วงกลางคืน ก็ได้ level up มาแล้วครับ เป็นเลเวลสองทับสิบละ วันนี้ก็มาต่อมีอุปกรณ์ปลดล็อกใหม่ด้วยครับ มีอยู่ สองสามอย่างครับ ปลดล็อกเพิ่มมาใหม่ครับ มาเริ่มกัน ต่อใน อี พี ที่สามเลยครับ ป๊าบมันนี้มี เมืองนี้กลางวัน เราไปเมืองใหม่กันเลยไหมเมืองเนี้ยเมืองที่สอง โอเคไปเริ่มเมืองนี้กันเลยครับ สักกะหนึ่ง โอเค เราว่าผมว่า ลดเวลาการทำงานหน่อยไหมเอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว ยี่สิบห้านาทีนี้ก็กำลังดีอะเนาะ อะไรครับยี่สิบห้านี่แหละ เวลามาตรฐาน อ่าด่านเอ่อภารกิจนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนเหมือนเดิมครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรมาใหม่อีกนะ โอ้มีปืนด้วยมี มี flashlight อันนี้คือปืนไฟฟ้าครับ อันนี้ police คืออะไรอะ อ๋อแผนที่ครับ แผนที่ให้ดูว่าเราอยู่จุดไหน ก็ อี เอส ซี code ปิดไป กดนี้ค้าง อันนี้เป็นกล้อง ปิดรีโหลดกันอ๋ออันนี้เรดาร์กัน จับพวกรถวิ่งเร็วแน่เลย โอเคไปเริ่มภารกิจ ในเมืองนี้กันต่อครับ
Assistance required. Is an officer available?
อันนี้มัน เชตเตอร์
I'll take care of it.
ตกลง พวกให้เคลียร์อุบัติเหตุเล็กน้อย นี่น่าจะ โอ้จริงๆเราผิดกฎแล้วเนี่ย ข้ามไฟแดงซะอย่างนั้น โอเคเราไปที่อุบัติเหตุก่อนละกันครับ เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันครับ พูดคุย พูดคุยแล้วก็ให้ใบสั่งเหรอ report
I've arrived at the scene of the accident.
อันนี้
I used my turn signal.
บวกสิบ
No mistake on my end.
ก็คือเหมือนหาข้อมูลนะเนาะภารกิจใหม่ต้องโอเค
Here's your accident report.
Are you kidding me? There's almost nothing written here.
All right, you can go now. Drive safe.
เราก็น่าจะต้องคุยกับทุกคนนะครับ อันนี้
That vehicle crossed a straight line.
อันนี้คือหาข้อมูล
It's dangerous, officer.
อ้าว
Please take your accident report.
Seriously, this is just a blank report.
All clear. You're free to go. Stay safe and have a great day.
นี้เราคงต้องให้รถมายกอะครับ อืม ไม่มีอะไร
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Tow truck will be at your location shortly.
เฮ้ยเขาห้าม ค้นรถเหรอ อืม ก็คือกรณีรถชนนี่เราไม่ต้องค้นเนาะ เรียกรถยกมายกเลย
I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please.
มา หาข้อมูลกับคนนี้ต่อครับ
That person was swerving left and right all over the road.
Sure, it will be with you shortly.
Okay, here's your accident report.
There's almost nothing written here.
โอเค ได้ ยังได้
You're good to go. Drive safe and have a nice day.
โอเค แล้วเราก็ไปดูตรงนู้นต่อ อ๋อ คันนี้ขับได้
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
This is your accident report.
โอ้
You call this a report?
อุบัติเหตุเดียวได้มาเพียบเลยครับ
We're done. You can leave now. Have a good day.
ถ่ายรูปทะเบียนเหรอ อ๋อ ถ่ายรูปที่ชน
I'm an injured person, requesting an ambulance.
อืมเหยียบหัว <laughs> ตายไปแล้วคนนั้นนะ
Okay, what's going on? Can you hear me? Well, I have some pain, but I think I was lucky. Okay, great. We need to get you to the ambulance anyway for further examination. Can you walk on your own? <clears throat> Yes, I can do that. I'll go to the ambulance.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
A wrecker will be there in a couple of minutes.
ก็คือห้ามเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรหรือเปล่า
Your shift is over, officer.
อ่ะฮะ ครบเวร ครบกะทำงานซะแล้ว ได้มา ร้อยเก้าสิบเจ็ด เอส พี โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ กลับไปที่สถานีตำรวจก่อนครับ ไป ไฟเขียว
Nice to see you, officer.
โอเค ทักทายเฉยใจเย็นๆ เราเป็นตำรวจเราก็ต้องเคารพกฎการจราจรครับ โอเค ข้ามได้ครับ ไปสรุปผลงานของวันนี้กันก่อน มาที่โต๊ะทำงาน สรุปผลงานของวันนี้ครับ ตึ๊ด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 ติดลบไปยี่สิบเจ็ดครับวันนี้ ได้มาสองร้อยสิบ โอ้ เกือบอัพ โอเค เกือบเลเวลสามแล้วครับ โอเค ก็สำหรับ อี พี ที่สามนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปลองที่เมืองใหม่กันนะ เมืองอีกเมืองหนึ่งตอนนี้เราอยู่เมืองทางด้านขวามือเราเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนเมืองด้านบน ว่าจะมีอะไรให้เราทำแบบใหม่ๆครับ ตอนนี้เลเวลยังไม่อัพก็ยังไม่มีของปลดล็อกใหม่นะ ก็เพิ่งจะรู้การตรวจจับความเร็วเมื่อกี้นี้ สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สามนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม